สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านครับ วันนี้มาพัฒนาตัวเองกับเรื่องที่มันเป็นงานส่วนตัวนะ เป็นความรู้สึกส่วนตัวดีกว่า ความคิดนะ ทัศนคติในฐานะที่ผมก็จะเข้าสู่วัย สี่สิบ เป็นโคตรจะผู้ใหญ่แล้วแหละ กลางคนละ น่าจะแบ่งปันวิธีแก้ปัญหาเกี่ยวกับจิตวิทยาหรือชีวิตให้กับน้องๆได้นะครับ ก็ลองฟังกันดู ประเด็นวันนี้จะเป็นเรื่องของการกู้ศรัทธาแล้วกัน จากเพื่อนหรือคนสนิทที่เราอาจจะแตกหักกับเขาอ่ะ หรือว่ามีประเด็นนะ อาจจะไม่เชิงแตกหักหรอก แต่ว่าเป็นเรื่องของทัศนคติหรืออะไรหลายๆอย่างที่ไม่ตรงกันนะครับ มีความขัดแย้ง แล้วมันจะต้องใช้เวลาในการเยียวยาหัวใจอ่ะ นะ ใช้คำนี้นะ เวลาในการเยียวยาหัวใจนะครับ ต้องบอกเลยว่าถ้าใครเป็นคนที่ค่อนข้างแคร์มากกับเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ คุณ nice guy ไง คุณก็จะอยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้นน่ะ บางทีมันเป็นความผิดพลาดแหละ ส่วนใหญ่เรื่องแบบนี้มักจะเกิดกับคนที่ค่อนข้าง extrovert นะ ส่วนใหญ่มักจะมาจากการพูดจาไม่เข้าหูหรือว่าแบบมันมันนินทาอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีปกติอะ เพียงแต่ว่า เอ้ย คุณห้ามไอ้เรื่องแบบนี้ไม่อยู่เงี้ย แล้วมันก็ผิดใจกันอะ ใช้คำนี้ดีกว่า พูดอะไรไปแล้วบางทีมันไม่คิดนะ โดยเฉพาะวงเล่านะครับ ทำยังไงนะ ผมเองก็ยอมรับครับว่าผมก็เคยนะ มีปัญหากับเพื่อนที่ผมสนิทเลย แล้วมันก็ค่อนข้างเป็นทุกข์มากอะ บอกเลยว่าเป็นเดือนเลยกว่าจะฮีลได้นะครับ เวลาผ่านไปมันก็ช่วยได้เยอะนะ จนกระทั่งผมมาค้นพบเรื่องนี้ ผมเรียกว่าคุณค่าในตัวเองก่อนนะครับ จำไว้ว่าหลายคนเนี่ยจะชอบด้อยค่าตัวเอง ปกตินะ เราก็จะมองว่าเราอะผิด เราโทษตัวเองแน่นอนครับ ว่าเรื่องนี้บางทีมันเป็นเรื่องที่เราอะพลาดจริงๆ ก็ไม่ผิดครับ ที่จะบอกว่าเราเป็นคนผิด แต่มันจะเริ่มรู้สึกไหมว่ามันสามารถเยียวยาอะไรได้ไม่มาก สถานการณ์มันไม่ได้ดีขึ้นทันทีเลย เรื่องพวกนี้มันต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นการที่โทษตัวเองเนี่ย ก็โทษด้วยความจริงนะ คุยกับตัวเองแล้วก็ยอมรับมันซะ ทีเนี้ยมันจะต้อง move on จากเรื่องนี้ให้ได้นะครับ move on ก็คือการที่เราจะต้องผ่านเรื่องนี้แหละ เราจะต้องผ่านมันอย่างเป็นผู้ใหญ่นะ แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ สิ่งต่อมาเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าความผิดพลาดเราอะเราคุยกับพรรคพวกหรือการขอโทษเนี่ย ให้เร็วที่สุดก็ยิ่งดี หมายความว่าถ้าอย่าให้สถานการณ์มันแบบอึมครึมหรือว่ามันมันเงียบอ่ะ คือเราต้องเข้าใจแหละทิฐิเราอ่ะมันก็อาจจะมีอยู่แล้วอ่ะ เพราะว่าเพื่อนเรากับเราอ่ะสถานะมันน่าจะเท่ากันถูกไหม สังเกตไหมถ้าเราแบบมีปัญหากับนายมีปัญหากับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย แฟนเนี่ยอ่ะมันเป็นความสำคัญระดับหนึ่งอ่ะมันก็จะต้องรีบขอโทษใช่ปะ แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยให้มันยื้อยาวไปเนี่ยสถานการณ์มันจะยิ่งแย่ลงนะครับยิ่งสถานะเท่ากันเนี่ยเพื่อนก็จะสัมผัสได้ว่าคุณแบบ คือไม่ได้แคร์เขาเท่าไหร่นะครับ ทีเนี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยขอโทษเนี่ยแม่งมึงก็ไม่หายสักทีวะ ซึ่งมันก็ เป็นเรื่องของเขานะความรู้สึกตรงนั้นน่ะมันต้องใช้เวลาอีกเหมือนกันนะครับบางคนก็อาจจะ ขอโอเคได้ไวอย่างเงี้ยแต่บางคนก็นานหน่อยนะมันมันขึ้นอยู่กับเรื่องนั้นนะว่ามันแรงสำหรับเขาไหมนะครับหรือมันจะสูญเสียความเชื่อใจไปแค่ไหนนะ ไม่มีประโยชน์หรอกที่จะมานั่งนึกแล้วว่าเขาจะ แบบซีเรียสแบบสุดๆหรือจะแบนเราไหมอะไรเงี้ยนะนะยังไงขอโทษไปแล้วเนี่ยขอโทษด้วยความจริงใจนะครับจากนั้นเนี่ยถอยออกมานะครับ ประเด็นต่อจากนี้ครับคือความสำคัญที่สุดละมันจะทำให้ชีวิตคุณแบบ ผ่านเรื่องพวกนี้แล้วได้รับการยอมรับด้วยนะนี่คือเรื่องดีจริงๆนะครับในในหมู่เพื่อน ปกติเนี่ยพอมันมีประเด็นพวกนี้แล้วเราอ่ะ เพื่อนเนี่ยเขาเห็นด้วยว่าเพื่อนส่วนใหญ่นะเขาเห็นด้วยว่าแบบเราอ่ะ เอ่อควรจะต้องออกจากกลุ่มไปสักพักแล้วกัน อันนี้วิธีเช็คก็คือเราจะมีแบบบางคนเนี่ยที่คุยกับเราอยู่อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเออถ้ามันมีชวนกันไปหมู่คณะเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ไปนะไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้เรา เจ็บอยู่แล้ว ยอมรับมันซะไอ้เจ็บอะเจ็บอยู่แล้ว ทำยังไงต่อครับก็คือเรื่องของ เรื่องของ การทำตัวให้มีคุณค่าหลังจากนี้นะ แนะนำว่า กลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะครับเวลาเรามีประเด็นพวกนี้แล้วเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องดีก็คือมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบเราไม่ต้องทำอะไรเลยอะนึกภาพไหม เราก็เอาเวลาเนี่ยไปพัฒนาตัวเองเขาเรียกว่าสร้างคุณค่าให้ดีกว่า เอาแบบที่มันเห็นด้วยตานะครับที่ผมว่ามันชัดแล้วก็ เพื่อนเนี่ยเขาเห็นด้วยนะคือเรามีโซเชียลไงเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์นะเพื่อให้เราเนี่ย แสดงให้เห็น กับตัวเองก่อนว่าเราพัฒนาตัวเองหรือมีคุณค่ามากขึ้นนะครับ อย่างผมก็จะเล่นเรื่องการฟิตเนสไปเลยคือมันต้องมองในมุมบวกหน่อยไปกับเพื่อนเนี่ยยอมรับว่ามันสนุกมากนะเราก็รักมันนะ แต่ว่าเออมันก็มีเรื่องลบๆอยู่มันจะเป็นเรื่องสัมมาเลเทเมาอะไรอย่างเงี้ยกินเหล้าสูบบุหรี่ใช่ไหม เที่ยวอย่างผมก็ตีกอล์ฟเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยมันก็หายไปวันนึงอะแต่มันก็สนุกนะถามว่ามันอยู่กับเพื่อนน่ะทำไมมันจะไม่สนุกเพื่อนเราอะเนาะ แต่คุณรู้สึกไหมเฮ้ยบางทีคุณคุณอยู่กับเพื่อนมากๆก็คือแคร์เรื่องของเวลาคนอื่นคุณไม่ได้มีเวลาพัฒนาตัวเองเลย เห็นด้วยปะ คือคุณแบบ แทนที่เอาเวลาเนี่ยมาทำให้ตัวเองดีขึ้น เอาทางกายภาพอะง่ายสุดก็คือไปออกกำลังอะมันชัดมากแล้ว หรือว่า เรื่องหาเงินนะครับอันนี้ก็โคตรจะสำคัญเนี่ยเห็นไหมพอคุณรู้สึกแล้วเออคุณต้องมาอยู่กับตัวเองแล้ว คุณจะมีเวลาคุณจะเห็นอีกด้านหนึ่งว่าเฮ้ยไอเรื่องหาตังค์แม่งก็สำคัญว่ะ ประเด็นคือหาตังค์เนี่ยมันพามันพาคุณไปหาสังคมใหม่ๆได้อยู่แล้ว คือเข้าใจแหละว่าไอ้สังคมเดิมอ่ะเราก็คือโอเคมากแล้วอ่ะเรารักเพื่อนนะนะแต่ว่าเรามีปัญหาอยู่อ่ะ ไม่ผิดนะที่จะไปเปิดใจกับสังคมใหม่ๆคนใหม่ๆอ่ะข้อดีคือมันก็เหมือนได้ restart เงี้ยเพื่อนใหม่ก็คือได้เจอเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดถูกไหมแล้วเวลาเราไปมีสมาคมกับเพื่อนใหม่เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรา เราดีขึ้นแล้วก็เพื่อนเพื่อนเก่าเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยไอ้แพนแม่งเออโอเคนี่หว่าเพื่อนมันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย ดูมันชิลๆดูมันแบบ ดู friendly อย่างเงี้ยดูการแสดงออกที่แบบจากสีหน้าแววตาเนี่ยดู happy นะ คือเรื่องพวกนี้เพื่อนมันไม่ได้พูดอะไรหรอกแต่ว่ามันจะเห็นเลยว่าเราอ่ะแบบมีอะไรที่พัฒนาขึ้น หรือการเข้ายิมออกกำลังกายแบบหนักๆนะครับผมบอกว่าหนักๆไม่ใช่แบบไอ้เหี้ยมึงไปสมัครแล้วมึงไปแค่อาทิตย์ละครั้งแล้วมึงก็ไม่ไปไอ้อย่างงี้แม่งห่วย มันก็ไม่ใช่คนเอาจริงไง อย่างผมเนี่ยกูซัดแม่งทุกวันเลย ทุกวันนะยอมรับพักแค่เสาร์อาทิตย์อะนะเสาร์อาทิตย์ไปตีกอล์ฟบ้าง เดี๋ยวร่างกายแม่งล้า แต่คือทุกวันเนี่ยมันมีแต่ผลงานที่แบบผมก็อัดวิดีโอตลอดว่ากูพัฒนาขึ้นเหี้ยๆอย่างเงี้ยอย่างไอ้พูอัพอะไรเนี่ยมันก็ยกได้แล้วอะ deadlift เนี่ยไอ้ท่ายากๆคือแม่งมันเกินมาตรฐานคนอายุเท่าประมาณผมไปแล้วอะนึกภาพไหม มันก็มีคนเห็นไงว่าเฮ้ยมึงแม่งมึงเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองป่ะ แล้วกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยคือมันชัดอะ เพื่อนเห็นก็ไอ้เหี้ยแบบเฮ้ยกูแม่งฟิตชิบหายเงี้ย เพื่อนมันจะ respect เราเองเลย นะ หรือไอ้ตีกอล์ฟเนี่ยเมื่อก่อนก็ก็กระจอกไงไม่ได้ตีได้เรื่องก็ตั้งใจซ้อมดีๆเพราะว่าเราออกกำลังกายเราก็ทำได้เว้ยพอเราตั้งใจซ้อมเนี่ยเฮ้ยแม่งก็ตีได้ดีขึ้นใช่ไหมละเอียดขึ้นอย่างเงี้ย ก็โชว์ไปผลผลงานอะไรที่คุณทำทำแล้วคุณรู้สึกพัฒนาตัวเองนะคุณรู้สึกว่ามันเป็นผลงานนะอันนี้บอกด้วยนะเป็นผู้ใหญ่เนี่ยพัฒนาเฉยๆมันยังไม่เห็นเว้ยมึงต้องทำให้เห็นผลลัพธ์ พอเห็นปุ๊บเนี่ยเพื่อนแม่งก็ยอมรับโดยที่ไม่ต้องพูดนะครับลงไป story โพส picture อะไรนั่นน่ะมันเป็นเครื่องมือที่ดีอยู่แล้ว สังคมใหม่ๆอย่างเงี้ย happy ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับพอคุณเริ่มรู้ตัวแล้วว่าคุณแม่งมั่นใจขึ้นคุณมีคุณค่าไงคุณหาเงินได้มากขึ้นร่างกายคุณดีขึ้นนิสัยคุณก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เวลาคุณจะกลับไปอยู่ที่กลุ่มตัวเองเนี่ย คุณจะโคตรมั่นใจเลยแล้วคุณจะพูดเองด้วยว่าเฮ้ยกูไปด้วยดิเพื่อน อย่างนี้เลยนะ หรือถ้ามันไม่ได้ชวนอะไรคุณเนี่ยอย่างมีเรื่องงานต่งงานแต่งอะไรเงี้ยอาจจะไม่ชวนคุณสมมตินะฟังแล้วมันอาจจะดูแบบไอ้เหี้ยแรงว่ะ แต่ว่าคุณไม่ได้ต้องแคร์อะไรเลยเว้ยคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งก็กูยินดีกับมึงด้วยจริงๆนะ ไม่ไปเนี่ยแม่งเผลอๆแบบกูไม่ต้องให้ซองมึงกูไม่ต้องเสียตังค์ไอ้เหี้ยแบบคือมันอาจจะขนาดนั้นแต่ว่ามันไม่ผิดไง เพราะว่าคุณค่ามันอยู่กับตัวคุณเข้าใจปะมันไม่ได้แบบไอ้หาคุณค่ามันต้องไปอยู่กับ เพื่อนอ่ะถ้าเพื่อนอยากให้มาแล้วมึงมีความสุขทำไมอ่ะถ้ามันไม่ให้มึงมามึงต้องเสียใจมึงต้องแบบ มึงชีวิตมึงคงล้มเหลวไงมันไม่ใช่ ทุกคนเคลียร์ไหม ไม่ชวนก็ไม่เป็นไรกูก็ยินดีตรงเนี้ยเออเพราะว่ามันก็วันวันนึงอ่ะอย่างแต่งงานไปแล้วอ่ะเออเราก็เราก็เป็นนะคือผมก็ไม่ได้ชวนชวนบางคนมาเนี่ย ทุกวันนี้กูก็ไม่ได้ยังไงเฮียแบบคือเพื่อนคนนั้นมันก็ไม่ได้มามีผลหรือเพื่อนที่ชวนบางคนเนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่มีผลอะไรกับชีวิตอยู่แล้วอ่ะคือเขาก็มีชีวิตที่ดีด้วยของเขานะ หลายคนก็ประสบความสำเร็จแบบ มันก็นึกถึงกันอะแต่ว่าเออกูก็ต้องโฟกัสที่บ้านกูก่อนถูกปะ เข้าใจยัง คือมันจะเป็นแค่ชั่วคราวจริงๆแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยถ้าคุณมีคุณค่าสูงมากอะเฮ้ยคุณไม่ได้แบบซีเรียสนะ เพราะไก่เพื่อนใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวมันเห็นคุณค่าหรืออะไรของมันนะมันก็ชวนคุณเองแหละ จริงไม่ชวนก็ไม่ไม่เป็นไรวะเพราะว่า คุณทำอะไรกับเรื่องอย่างแบบเนี้ยไปทำกับครอบครัวก็ได้ ถูกไหมความสุขคุณแม่งอาจจะอยู่ที่บ้านคุณดีกว่าไหม ดังนั้นเนี่ยอะไรที่มัน มันทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่แล้วอ่ะมันผ่านไปแล้ว พัฒนาตัวเองนะครับจมอยู่กับความเสียใจเนี่ยคือผมเคยพลาดนะมันเสียเวลาแบบเป็นปีเลยก็คือแคร์ไงกูเป็นคนแคร์คน กูขอโทษแล้วกูกลายเป็นคนสถานะแบบโคตรจะต่ำต้อยอ่ะเข้าใจภาพปะ คือง้อหรือว่าจะไปต้องแบบเฮ้ยชวนกูไปด้วยนะเฮ้ยกูอยากไปหรือว่าแบบ ต้องแบบทำอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมมึงเข้าใจปะมึงไม่เป็นตัวของตัวเองเลยซึ่งกูก็ไปผ่านมาแล้วเว้ยกูไม่เป็นตัวของตัวเองเลยเฮีย แม่งไม่ดีเลยอ่ะไม่โอเคเลยนึกออกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณแบบ ทำได้นะครับ คุณไปที่ตัวเองก่อนคุณพัฒนาตัวเอง รู้ครับว่ามันก็ยากหลายๆอย่างมันก็อาจจะแบบ มันเจ็บอะ แต่ว่าอย่าเพิ่งไป เสียใจตรงนั้นมากนะครับเราสามารถที่จะ ก้าวข้ามตรงนี้ได้นะพยายามแบบอยู่กับตัวเองได้แล้วหากิจกรรมเนี่ยถ้าถ้าเอาผมนะเอาแบบชัดเจนแล้วมันโฟกัสจริงๆแล้วในหัวมึงไม่ต้องคิดอะไรอ่ะ คือการไปออกกำลังจริงๆออกแบบหนักเลยนะ คุณจะยิมเวทสักสี่สิบนาทีห้าสิบนาทีอ่ะเยี่ยมเลยหรือคุณจะวิ่ง cardio อีกสักครึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีกำลังดีแล้วคุณจะโคตรรู้สึกเลยว่า ทำสักสองอาทิตย์นะไอ้เหี้ยรักตัวเองแล้วคุณจะเริ่มหยุดไม่ได้เว้ย นั่นน่ะความเปลี่ยนแปลงที่กล้าพูดเลยว่าผมทำแล้วผมก็ กลายเป็นคนที่มีคุณค่าไอ้เหี้ยแบบกลายเป็นเพื่อนกูเกรงใจเลยงงใช่ไหมเลยเมื่อก่อนมึงแม่งชอบมาล้อเลียนสมมตินะเพื่อน เดี๋ยวนี้ล้อนี่กูก็สวนเลยอ่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าถ้ามึงปากหมากูก็ซัดมึงอ่ะอ่าเอาจริงๆอ่ะมันก็จะประมาณเนี้ยคือกูก็ไม่อยากให้มึงมาแซวอะไรกูอ่ะ หรือถ้ามึงปากปากเยอะมึงพูดเยอะเนี่ยกูต้องใช้กำลังกับมึงละเข้าใจภาพยัง เออเพื่อนมันก็จะเกรงใจเองว่าเออเฮ้ยไอ้แพนจะไปอะไรกับมันเนี่ยระวังนะเดี๋ยวมันโดนส้นตีนมัน อ่ะถูกไหมคือมันได้รับความเคารพนับถือเอง ไอ้เรื่องหาตังก็อีกเรื่องอันนี้โหไอ้หาตังนี่โคตรชัดเลยไอ้ตัวดูถูกดูหมิ่นสมัยก่อนเนี่ยเงียบปากมาหลายคนแล้ว เพราะว่าวันๆน่ะมันไม่ทำหาอะไรนอกจากแบบวิจารณ์คนอื่นในพวกเนี้ยไอ้เพื่อนประเภทนี้อย่าไปคบนะเขาเรียก toxic แบบ enemy มากๆนะครับ พยายามแบบหลีกเลี่ยงคนกลุ่มนี้ นึกออกไหม ทีนี้เนี่ย มันก็จะเห็นผลลัพธ์เองอะว่าชีวิตกูอะก็ไปถึงนู่นแล้วรู้ตัวอีกทีนะเวลาไอ้พวกนี้มันกลับมาเจอเรานะโอ้โหมันแทบจะอวยเราติดเพดานเลย มันก็เห็นแล้วอะมันก็อย่างนี้มันมีไอ้เหี้ยในละครคุณธรรมมันก็เยอะแยะไอ้แบบเนี้ยเคสแบบนี้ เพราะงั้นเนี่ย โฟกัสที่ตัวเองสร้างคุณค่าที่ตัวเองนะครับชีวิตเป็นของเรา อย่าที่จะไป แคร์ เพราะ คือแคร์เออมันก็รู้แหละแคร์มันมันก็ก็แคร์แต่ว่า มัน แคร์ที่สุดที่ดีที่สุดคือแคร์ตัวเองทุกคนจำไว้แล้วคุณจะก้าวข้ามไอ้เรื่องความสัมพันธ์ที่มันย่ำแย่อะไรพวกเนี้ย หรือว่าไม่ค่อยโอเคเนี่ยได้ดีมากๆนะครับแล้วก็กลายเป็นคนใหม่ที่ สามารถก้าวข้ามความขัดแย้งได้ดีนะอันนี้ผมฝากไว้นะสำหรับคนที่มีเรื่องแบบนี้ในชีวิตนะครับแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะพบกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ